สวัสดีค่ะวันนี้เราจะนำมานำเสนอนะคะ ถึงความแตกต่างด้านการศึกษานะคะ ระหว่างการศึกษาของประเทศออสเตรเลียและประเทศไทยค่ะ เราจะมาดูความแตกต่างหรือความเหมือนของการศึกษาของทั้งสองประเทศนี้นะคะ โดยอย่างแรกนะคะเราจะมาดูในหัวข้อระดับมาตรฐานการศึกษานะคะ ของประเทศออสเตรเลียนะคะ จะอยู่ในระดับต้นๆของโลกเลยค่ะ แต่ของไทยนะคะจะอยู่ในระดับกลางๆหรือท้ายๆของโลกค่ะ เวลาในการเรียนนะคะจะเรียนของออสเตรเลียนะคะจะเรียนสี่เทอมนะคะ เทอมละสองเดือนครึ่งค่ะ แต่ของประเทศไทยนะคะ จะเรียนสองเทอม เทอมละสี่เดือนค่ะ ในระเบียบการแต่งกายในการเข้าเรียนนะคะ จะมีการบังคับนะคะของในประเทศออสเตรเลียนะคะ จะบังคับในโรงโรงเรียนรัฐหรือโรงเรียนคาทอลิกนะคะ จะบังคับเครื่องแบบของโรงเรียนนะคะ ในในส่วนของเสื้อและกางเกงค่ะ โดยชายนะคะจะเป็นเสื้อโปโลกางเกงขาสั้นนะคะ และในรุ่นพี่อาจจะเป็นขายาวค่ะ และในผู้หญิงนะคะ จะเป็นเดรสลายตารางสวมทับด้วยเสื้อเบลนะคะ หรือในรุ่นพี่นะคะจะเป็นเสื้อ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 เชิ้ตนะคะ ติดกระดุมกางเกงขายาว และในบางโรงเรียนอาจจะมีเนคไทค่ะ แต่ในของประเทศไทยนะคะ จะมีบังคับตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยค่ะ โดยทรงผมนะคะจะเป็นต้องเป็นทรงผมสั้นนะคะ แต่งกายเครื่องแบบของโรงเรียนให้เรียบร้อย แล้วก็ใส่ถุงเท้าข้อยาวรองเท้าตามระเบียบค่ะ ในด้านการศึกษาภาคบังคับนะคะเอ่อในประเทศออสเตรเลียนะคะ จะศึกษาภาคบังคับอยู่ที่ตั้งแต่อายุ ห้าถึงสิบห้า ปีค่ะ โดยปีในปีในการเรียนของเขาคะคือ year หนึ่งถึงสิบค่ะ โดยเทียบได้ของเรานะคะก็คือป หนึ่ง ถึงม สี่ ค่ะ และในการศึกษาภาคบังคับของประเทศไทยนะคะ จะเป็นป หนึ่ง ถึงม สาม ค่ะ หรืออายุ เจ็ดถึงสิบห้า ปีค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะ เราจะดูในในด้านของระบบการศึกษาค่ะ ในประเทศออสเตรเลียนะคะ จะมีระบบการศึกษาเป็นระเบียบค่ะ ก็คือระบบระบบการศึกษากลางนะคะ คือระบบ International Baccalaureate หรือ ไอ บี ค่ะ แล้วในของประเทศไทยนะคะ จะจัดโดยระบบกระทรวงศึกษาธิการของไทยค่ะ ระดับในระดับการศึกษาของแต่ละระดับชั้นนะคะ คือระดับชั้นประถมศึกษาประถมศึกษานะคะ ประเทศออสเตรเลียจะเริ่มตั้งแต่ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีค่ะ แต่ในประเทศไทยนะคะ จะเป็นระดับประถมศึกษาตั้งแต่ หกถึงสิบสอง ปีค่ะ ในระดับมัธยมนะคะ ประเทศออสเตรเลียนะคะ จะเป็นตั้งแต่อายุ สิบเอ็ดถึงสิบแปด ปีค่ะ แต่ในประเทศไทยจะเริ่มเรียนตอนอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีค่ะ ระดับอาชีวศึกษานะคะ ประเทศออสเตรเลียนะคะ ตั้งแต่อายุจะเรียนตั้งแต่อายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปีค่ะ แต่ประเทศไทยนะคะ จะเรียนอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปีเหมือนกันค่ะ แต่เป็นในอาชีวศึกษานะคะ คือ ปวช นั่นเองค่ะ ส่วนในระดับอุดมศึกษาหรือระดับมหาลัยนะคะ ก็ในออสเตรเลียและประเทศไทยนะคะ จะมีระดับปริญญาโท ปริญญาตรี ปริญญาเอกเหมือนกันเลยค่ะ แต่ในประเทศไทยนะคะ ปริญญาตรีจะมีของ ปวช ปวส ด้วยนะคะ สองปีค่ะ นี่นะคะจะเป็นการเปรียบเทียบง่ายๆรูปแบบนะคะ การเปรียบเทียบการศึกษาของประเทศออสเตรเลียและประเทศไทยค่ะสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ